พอดีกินไม่สตอ พิมพ์จะกินกับสตอนะคะเพื่อนสตอชุดแรกก็กำลังเอาลงมานะคะเพื่อน เม็ดใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อน แกงเผ็ด ปลาแดงเด้อจ้ะ ปลาแดงนี่คนอีสานน่าจะไม่รู้เนาะค่ะเนาะแกงเผ็ด ปลาแดงเด้อจ้ะ ปลาแดงนี่คนอีสานน่าจะไม่รู้เนาะค่ะเนาะแกงเผ็ด ปลาแดงเด้อจ้ะ ปลาแดงนี่คนอีสานน่าจะไม่รู้เนาะค่ะเนาะ Google นะคะทุกคน แต่พิมพ์นี่ทำเป็นเพราะว่าพิมพ์เคยไปอยู่ภาคใต้เนาะค่ะเนาะ เพราะปลาแดงจะมีเป็นปลาทะเลเนาะ พิมพ์ก็ไปซื้อมาจากตลาดนะคะทุกคนสองตัว แต่ก็ไม่แพงเท่าไหร่ ก็จะหุงข้าวสวย แซ่บๆน้องกันเด้อพี่น้อง แกงคั่วนี่ก็รสชาติก็จะเป็น เผ็ดร้อนเด้อเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าถ่ายตั้งแต่ตอนแรกก็น่าจะเว้ยสิบกว่านาทีนั่นแหละเพื่อนๆ คนอีคนอีสานก็น่าจะทำไม่เป็นเนาะค่ะน้องเพื่อนบางใส่ใบมะกรูดฉีกลงเนาะค่ะเนาะ เอากลางเพิ่นออกไหมพี่น้องเอาแต่ใบเพิ่นลงเนาะ คือสีแกนกลางเพิ่นออกนะจ๊ะ พิมพ์ถ่ายตอนที่สุกแล้ว ก็จะหุงข้าวสวย แซ่บๆน้องกันเด้อพี่น้อง คนอีสานทำกับข้าวใต้นะคะ ทุกคน พิมพ์ถ่ายตอนที่สุกแล้ว คนอีสานทำกับข้าวใต้นะคะ ทุกคน พิมพ์ถ่ายตอนที่สุกแล้ว แซ่บๆ เพราะว่าถ้าถ่ายตั้งแต่ตอนแรกก็น่าจะอุ้ยสิบกว่านาทีนั่นแหละเพื่อนๆคนอีคนอีสานก็น่าจะทำไม่เป็นเนาะค่ะน้องเพื่อนบาง พี่น้อง มื้อนี้พี่พรสิมาเฮ็ดอาหารใต้เด้อพี่น้องเด้อ คนอีสานทำกับข้าวใต้นะคะ ทุกคน Google นะคะทุกคน แต่พิมพ์นี่ทำเป็น เพราะว่าพิมพ์เคยไปอยู่ภาคใต้เนาะค่ะเนาะ Google นะคะทุกคน แต่พิมพ์นี่ทำเป็น เพราะว่าพิมพ์เคยไปอยู่ภาคใต้เนาะค่ะเนาะ แกงคั่วนี่ก็รสชาติก็จะเป็น เผ็ดร้อนเด้อเพื่อนๆ เด้อเพื่อนๆ ก็จะหุงข้าวสวย แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง พอดีกินไม่สตอ คนอีสานทำกับข้าวใต้นะคะ ทุกคน คนก็ทำไม่เป็นนะ แต่บางคนก็เป็นนะ ใครไม่เป็นก็เปิดกูได้นะคะเนาะ Google นะคะทุกคน แต่พิมพ์นี่ทำเป็น เพราะว่าพิมพ์เคยไปอยู่ภาคใต้เนาะค่ะเนาะ ใส่ใบมะกรูดฉีกลงเนาะค่ะเนาะ เอากลางเพิ่นออกไหมพี่น้องเอาแต่ใบเพิ่นลงเนาะ คือสีกแกนกลางเพิ่นออกนะจ๊ะ ใส่ใบมะกรูดฉีกลงเนาะค่ะเนาะ เอากลางเพิ่นออกไหมพี่น้องเอาแต่ใบเพิ่นลงเนาะ คือสีกแกนกลางเพิ่นออกนะจ๊ะ คนอีสานทำกับข้าวใต้นะคะ ทุกคน พิมพ์จะกินกับสตอนะคะเพื่อนสตอชุดแรกก็กำลังเอาลงมานะคะเพื่อน เม็ดใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อน พี่น้อง มื้อนี้พี่พรสิมาเฮ็ดอาหารใต้เด้อพี่น้องเด้อ แกงเผ็ด ปลาแดงเด้อจ้ะ ปลาแดงนี่คนอีสานน่าจะไม่รู้เนาะค่ะเนาะ Google นะคะทุกคน แต่พิมพ์นี่ทำเป็น เพราะว่าพิมพ์เคยไปอยู่ภาคใต้เนาะค่ะเนาะ ก็จะหุงข้าวสวย แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง ใส่ใบมะกรูดฉีกลงเนาะค่ะเนาะ เอากลางเพิ่นออกไหมพี่น้องเอาแต่ใบเพิ่นลงเนาะ คือสีกแกนกลางเพิ่นออกนะจ๊ะ แกงเผ็ด ปลาแดงเด้อจ้ะ ปลาแดงนี่คนอีสานน่าจะไม่รู้เนาะค่ะเนาะ แกงเผ็ด ปลาแดงเด้อจ้ะ ปลาแดงนี่คนอีสานน่าจะไม่รู้เนาะค่ะเนาะ แกงคั่วนี่ก็รสชาติก็จะเป็น เผ็ดร้อนเด้อเพื่อนๆ คนก็ทำไม่เป็นนะ แต่บางคนก็เป็นนะ ใครไม่เป็นก็เปิดกูได้นะคะเนาะ Google นะคะทุกคน แต่พิมพ์นี่ทำเป็น เพราะว่าพิมพ์เคยไปอยู่ภาคใต้เนาะค่ะเนาะ คนก็ทำไม่เป็นนะ แต่บางคนก็เป็นนะ ใครไม่เป็นก็เปิดกูได้นะคะเนาะ พอดีกินไม่สตอ พิมพ์จะกินกับสตอนะคะเพื่อนสตอชุดแรกก็กำลังเอาลงมานะคะเพื่อน เม็ดใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อน แกงเผ็ด ปลาแดงเด้อจ้ะ ปลาแดงนี่คนอีสานน่าจะไม่รู้เนาะค่ะเนาะ ใส่ใบมะกรูดฉีกลงเนาะค่ะเนาะ เอากลางเพิ่นออกไหมพี่น้องเอาแต่ใบเพิ่นลงเนาะ คือสีกแกนกลางเพิ่นออกนะจ๊ะ คนก็ทำไม่เป็นนะ แต่บางคนก็เป็นนะ ใครไม่เป็นก็เปิดกูได้นะคะเนาะ พิมพ์จะกินกับสตอนะคะเพื่อนสตอชุดแรกก็กำลังเอาลงมานะคะเพื่อน เม็ดใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อน ใส่ใบมะกรูดฉีกลงเนาะค่ะเนาะ เอากลางเพิ่นออกไหมพี่น้องเอาแต่ใบเพิ่นลงเนาะ คือสีกแกนกลางเพิ่นออกนะจ๊ะ ใส่ใบมะกรูดฉีกลงเนาะค่ะเนาะ เอากลางเพิ่นออกไหมพี่น้องเอาแต่ใบเพิ่นลงเนาะ คือสีกแกนกลางเพิ่นออกนะจ๊ะ แกงคั่วนี่ก็รสชาติก็จะเป็น เผ็ดร้อนเด้อเพื่อนๆ แกงเผ็ด ปลาแดงเด้อจ้ะ ปลาแดงนี่คนอีสานน่าจะไม่รู้เนาะค่ะเนาะคนก็ทำไม่เป็นนะแต่บางคนก็เป็นนะ ใครไม่เป็นก็เปิดกูได้เนาะค่ะเนาะ พอดีกินไม่สตอ แกงคั่วนี่ก็รสชาติก็จะเป็น เผ็ดร้อนเด้อเพื่อนๆ เด้อเพื่อนๆ เพราะปลาแดงจะมีเป็น